สวัสดีครับแอปพลิเคชัน Twelve Club นะครับวันนี้พาทุกท่านมาที่คาลิฟาสปอร์ตซิตี้ฮอลล์ครับ กรุงมานามาประเทศบาห์เรนนะครับมาชมการสดการแข่งขันฟุตซอลชายนะครับในกีฬาเอเชียนยูธเกมนะครับนี่เป็นการแข่งขันในรอบชิงเหรียญทองแดงครับทีมชาติไทย ลงสนามพบกับอุซเบกิสถานครับในส่วนของผู้บรรยายมีผมวิศรุตลุงและคุณธนทรเรืองศิริรับหน้าที่บรรยายครับ
สวัสดีครับ
ครึ่งแรกครับทีมไทย จากขวาไปซ้ายครับ ยกมาลูกนี้ก็แรงไปหน่อยครับ อุซเบย์ให้แล้วจับพลิกมาจังหวะนี้ครับแม่แล้วดึงมาจะยิงไม่ได้ครับอิโยซอฟบอลมันลั่นไปหน่อย คิกอินของเจียรวัตร จ่ายต่อเจียรวัตรปล่อยมานาราวิโอ้โหลูกนี้ครับแม่ได้ฟาวไหมผู้สินไม่ให้แล้วบอลของอุซเบย์แปเข้าไปติดมือเจสันต้องเคลียร์ก่อน
เป็นจังหวะที่เขาตัดบอลเราได้นะครับ แล้วต่อบอลกันสวยด้วยครับแต่ว่ายังมีคนนี้ครับเจนสันสยามจาคอบครับ
ธนภพไหลมาแล้วนาราวิทดึงซ้ายโดนดักแล้วครับธนภพอีกทีหนึ่งธนภพให้ช่องเจอสวนของอุซเบย์ อับดุลโบซิเยฟครับให้มาติดทีมไทยนาราวิทนาราวิทพาหนีมานาราวิทหักมาแล้วปล่อยถึงจิรวัฒน์ยิงก็ติดมือ
ยังเซฟไว้ได้ครับผู้รักษาประตูของอุซเบกิสถาน ดูจังหวะจิ้มหัวเกือกลูกนี้ครับ ลูกยิงของจิรวัฒน์สังสม
เล่นสั้นมาทีแล้วเปิดทะลุมานาราวิทยิงหลุดไปอีกแล้วครับ
ก็ยังเป็นปัญหาเดิมๆเลยครับ เรื่องการจบสกอร์นี่ครับภาพจับมาโค้ชรับมาตอฟครับของอุซเบกิสถาน นาฮานีเครียดเลยครับ
บอลที่นาราวิทนาราวิทหลบมาสวยนาราวิทลองยิงแล้วโอ้โหไม่ได้อีกแล้วครับแม่
อืมไปดีทุกอย่างแล้วครับเหลือแค่จังหวะจบเท่านั้นเองครับ
จาโรลิดินอฟให้มาแล้วจะยิงลูกนี้โอ้โหยังติดมือเจนสัน
ไหลให้แล้วคืนกลับมาครับวิ่งมาใส่ลูกนี้ด้วยเท้าซ้ายครับ ดูครับสูตรนี้ใช้ได้เลยครับนี่ครับไหลคืนกลับมายิงซ้ายครับแต่ว่า
แต่มุมของอุซเบกิสถาน ยกมาไทยโมงทิ้งไปก่อน อุซเบกกลับมาที่อับดุลลาอิมอฟ ลากขึ้นมาถึงแดนของไทย อิลโยซอฟจ่ายสั้นแล้วยิงสวนของทีมไทยลูกนี้ก็ไม่ตรง
โอ้โหเห็นผู้รักษาประตูที่ออกมาไกลครับลองส่องดูหน่อยบุกเข้าใส่ต่อเนื่องเลยครับ
อิลโยซอฟยกมาแล้วยิงมุมแคบครับเข้าหน้าต่าง
เพื่อนเขาเสียดายเลยครับ
ให้ธนวัฒน์มาทางซ้ายจะพลิกลูกนี้รัฐวิทย์ รัฐวิทย์กลับมาที่ธนวัฒน์ หมุนบอลกันได้ดีแล้วยิงไกลก็ติดมืออีกครับ
แม่ผู้รักษาประตูเขาก็เหนียวเหลือเกินครับ
ชาลีเบคอฟคืนหลังกลับไปครับ ถึงแรกเหลือสิบนาทีสุดท้าย ต่อจากขวาเอาระบอบจ่ายไปติด วัชชีรวิทย์เอายัดยังไม่ออกเปิดเข้ามาโอ้โหจะควายยิงลูกนี้ครับของไอบาเยฟ
ต้องระวังด้วยครับนี่ครับ บอกเพื่อนปล่อยให้ยิงบ่อยๆเดี๋ยวไม่ดีเหมือนกันครับ นี่ครับแม่ คีร์กิสถานครับแต่ว่ามาเชียร์อุซเบกิสถาน
อับโดลีมอฟมาทางซ้ายแล้วจังหวัดยิงก็ติดมือเจนสัน
ยืนปิดมุมได้ดีครับ
ดาราวิทยัดช่อง แล้วปูโนเข้าขวาแล้วปูโนโอ้โหติดมือครับลูกนี้
โอ้โหนึกว่าหายไปแล้วครับพลิกมาอย่างสวยเลยครับแม่ดูครับพลิกหลบมาสวยแต่ก็เหมือนเดิมครับยิงไปตรงกลางนี่เลยครับ
ต่อที่โยซอฟ อิโยซอฟสับแล้วเอ้าแล้วแม่ไปสะดุดเองครับ ไทยวางยาวมาแล้วแย่ลูกนี้ของปุนโนครับไม่ตรง
ทำกันสวยครับจังหวะนี้ครับ ดูครับลูกหยอดมาให้ของนราวิทย์
บอลที่นาราวิทย์นาราวิทย์ เล่นมาครับโอ้โหผลักจิรวัตรมาได้แล้วนาราวิทย์ยกลูกนี้ยังได้คิกอินอยู่ครับ แล้วเติมขึ้นมาปุนโดปุนโดดึงเข้าซ้ายแล้วยิงหนึ่งศูนย์ครับทีมชาติไทยขึ้นนำจากปุนโดหวังศิลปคุณครับหนึ่งต่อศูนย์
แม่ยิงแรงๆนี่ไม่ได้ครับคราวนี้เลือกยิงเบาๆบ้างครับลอดขาผู้รักษาประตูเข้าไปครับ ก็เชื่อว่าเด็กๆเหล่านี้ครับเก็บประสบการณ์อีกสัก สองสาม ปีนี่แม่ มีลุ้นขึ้นเป็นตัวหลักของบลูเวฟด้วยเหมือนกันนะครับ
โมงเข้ามาติดเจสันออกบอลเร็วปุโนปุโนดึงมาแล้วปุโนลูกนี้โอ้โหเหนือชั้นครับสองต่อศูนย์ปุโนหวังศิลปคุณครับทำประตูที่สองให้ไทยครับ
โอ้ลูกนี้ต้องยอมเลยครับเอาไปสิบคะแนนเต็มครับแม่ทั้งจังหวะเกี่ยวบอลลงดูครับบอลยาวเนี่ยเกี่ยวบอลนิ่มนวลมากครับหลบมาหนึ่งแล้วโอ้โห ทักษะล้วนๆครับ นาทีสิบแปดนะครับ
แล้วจังหวะมาของอุซเบกยิงออกตีไข่แตกได้ครับแม่หมายเลขสิบสามอับดุลโบซีเยฟครับ
อืมนั่นแหละครับปล่อยให้อุซเบย์มีโอกาสลุ้นบ่อยๆก็ไม่ดีครับ เอาฉกมาได้ก่อนครับแล้วเลือกยิงเล่นทางบ้างครับอือหือนะครับเกมนี้ดวลกันครับว่าใครจะแม่นกว่ากัน
รัฐวิทย์ให้มา บอลยกขึ้นหน้าทาวินทาวินพีเข้าซ้ายทาวินให้มา แล้วยิงเป็นสามต่อหนึ่งครับโอ้โหจากธนวัฒน์ผู้วิพาดาวัฒน์ครับตอนนี้
ประตูสำคัญเลยครับในช่วงท้ายครึ่งแรกครับเหลือห้าวินาทีครับ เรามาได้ประตูที่สามครับ โอ้โหจบครึ่งแรกแบบสองต่อหนึ่งกับสามต่อหนึ่งนี่ต่างกันเยอะครับรถแปรลูกนี้เฉียบมากครับ เจ้าตีใจร้ายครับใจร้ายใส่อุซเบย์ซะแล้วครับ
จุรมอฟคองบอล ให้มาครับอิโยซอฟเพื่อนมาช่วยสกรีนอิโยซอฟแทงช่องแล้วลูกที่ยิงลอดขาเข้าไปนะครับไล่มาเป็นสองต่อสามนะครับจากซียอกฮีดินอฟครับ
ก็มีอย่างมุมนั้นมุมเดียวเลยครับเพราะว่าเจนสันนี่ออกมาปิดหมดแล้วครับ จะยิงซ้ายยิงขวายังไงก็ติดครับโอ้เลือกยิงลอดขาไปเลยสองต่อสามครับอุซเบย์ไล่มาแล้วครับ
ประตูที่สี่ของซีฮอกฮีดินอฟนะครับในฟุตซอลชายเอเชียนยูธเกม ตอนนี้เกมสนุกมาครับปุนโนล็อกยิงลูกนี้โอ้โหเจอผากครับได้ฟาวล์ ต้องดูว่าธนภพ ไหลมาแล้วปุนโนยิงชนคานครับ จะฟ้องว่าฉลับหรือเปล่า
โอ้ลูกนี้หลอกขาดเลยครับมายืนแอบอยู่ตรงนี้ครับ เกมสูสีทีเดียวครับครึ่งหลังอุซเบกิสถานยกระดับได้ดีครับ
บอลยาวของอับดุลไรบอฟ ควางตัวบนลูกนี้ลึกไปเจสันควางคืนมาก็ยังติด ดราวิทลูกนี้ไม่ได้ฟาวเอ้าแล้วอุซเบย์ไปลื่น ธนภพคึงมาโอ้มีเจ็บอยู่ปุนโนหวังศิลปะคุณยิงเรียบร้อยครับโอ้โหแฮตทริกของปุนโนครับสี่ต่อสอง
โอ้จังหวะนี้ใจเย็นและเลือดเย็นมากครับปุนโน แล้วจังหวะจบสกอร์ทำได้ยอดเยี่ยมครับดูครับ คลึงหลอกดึงแล้วยิงเข้าไปครับเสียบมุม โอ้โห จับตาดูเลยครับอนาคตคนนี้ครับ
เซตนี้ของทีมไทยก็มีสองผู้เล่นจากราชวิทย์บางเขนลงอยู่นะครับทาวินแล้วธนวัฒน์ยิงติดมือต้องเคลียร์ ยังมาได้บอลอิโยซอฟหนึ่งต่อหนึ่งอิโยซอฟมีขวาแล้วให้มาเจสันคว้าจากเท้าครับโอ้โห
แม่จังหวะนี้ตัดสินใจไม่ดีครับอุซเบกิสถาน จะยิงหรือว่าจะล็อกหลบว่าทำไม่ดีสักอย่างครับนี่ครับจะดึงก็ช้าไปแล้วครับ
ยาวมาแล้วจังหวะ รัฐวิทย์นะครับยิงไปติด โดนขวาง สิบนาทีสุดท้ายของเกมแล้วลองยิงลูกนี้ติดมือเจสัน
โอ้โหพุ่งไปปัดลูกนี้สวยงามมากครับเจนสันสยามจาคอบครับทั้งสองทีมเลยครับไปดูจังหวะนี้ก่อนครับโอ้โหกระโดดเซฟของเจนสันนี่ครับโอนาน่าเลยครับเมื่อสักครู่นี้
แล้วแปะคืนกลับมายิงลูกนี้ติดมือครับโอ้ลูกยิงของจิรวัฒน์สังสม
โอ้เซฟลูกนี้ก็ต้องยอมครับ จิ้มฉีดยาแรงแล้วนะครับเข้ากรอบด้วยครับ ปฏิกิริยาไวจริงๆครับ
ค่อยพาขึ้นมาอิโยซอฟตัวทีเด็ด แล้ว จะยัดทางลึกไทยยิงสวนเจ้าวานี้โอ้โหเกือบได้ลุ้น
พยายามฉวยโอกาสยิงไกลเลยครับมันไม่เข้ากรอบ
แฮตทริกสองนัดนะครับ ไทยไปมาได้แล้ว จังหวัดปล่อยมายิงโอ้โหตัวคุมเส้นไปดักไว้ได้ครับ ไปแยกคืนมาอีกทีหนึ่งครับรัฐวิทย์มือ
สักครู่ชนเสาเลยครับนี่ครับคลึงหลบมาแล้วปล่อยให้เพื่อนยิงครับนี่ครับชนเสา
คิกอินของธนภพ นราวิทย์ ยกมาธนภพสุเนศ ธนภพเจอสองต้องคืน นราวิทย์ลากขึ้นมาดาราวิทย์คึงแล้วให้ต่อธนภพสุเนศยิงติดมือครับ
บอลมันเดินทางช้าเลยครับกว่าจะไหลมาในมุมมันปิดหมดแล้วครับ
ดูระบอบคึงอยู่ครับ ยัดมาลูกนี้ก็พลาดไปครับ จากคิกอินเร็วของปุโน ธนภพยกขึ้นมาลูกนี้ก็ไม่ตรง
เหลือสองนาทียี่สิบวินาทีครับ
อับดุลไลบอบขว้างยาวมาจังหวะจะพลิกลูกนี้ติดนราวิทย์แล้วได้ยิงครับโอ้โหบดไป
โอ้จังหวะนี้หมุนมาเจอบอลพอดีครับอุซเบกิสถานนี่ครับจังหวะงัดกันครับแล้วมันมาเข้าทางเหลี่ยมปืนพอดีครับโอ้โห ก็ตรงกรอบครับเจนสันไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่าครับลูกนี้แต่ว่าไทยหลุดมาแล้วได้ยิงฉลับออกหลังครับโอ้โหเกือบได้เหมือนกันครับลูกยิงของนราวิทย์
แต่มุมของทีมไทยไหลมานาราวิทย์ศรีสุวรรณซ้ายลูกนี้เอ้าแล้วได้ประตูครับโอ้โหเป็นปุนโดนะครับ ทำประตูที่ให้ไทยขึ้นนำห้าต่อสองครับ
เหลือสองนาทีแบบนี้ก็โอกาสสดใสเลยครับโอ้เกมนี้ยิงไปสี่ลูกครับดูครับ ยืนอยู่ตรงนั้นแหมเหมือนจะไม่โดนปุนโนด้วยเลยครับเดี๋ยวต้องดูภาพช้าอีกทีครับ โค้ชบอกเปลี่ยนไม่ได้ครับถ้าเปลี่ยนแล้วดูแล้วจะสู้ไทยไม่ไหวครับ
นาราวิทย์ศรีสุวรรณ บังแล้วขึงหลบมาสามนาราวิทย์มาอีกทีปุนโนยัดช่องแล้วเรียบร้อยครับหกต่อสองโอ้ปิดกล่องไปเลยนะครับทีมไทยจากรัฐวิทย์ศรีรักษาครับ
นี่ดูครับดึงคลึงโอ้โหแต่บรรทัดสองเท้าหลบมาอีกทีหนึ่งแล้วปุนโนใส่พานมาลูกนี้ก็ไม่เหลือครับรัฐวิทย์ มีลูกเสือมาเชียร์ด้วยนะครับ อ่าครับหมดเวลาการแข่งขันไปครับ
จบเกมครับทีมไทย ชนะอุซเบกิสถานไปหกประตูต่อสองนะครับ
ก็ได้สี่ประตูจากปุณโญหวังศิวคุณนะครับนาทีสิบหกนาทีสิบแปดนาทียี่สิบห้า แล้วก็นาทีสามสิบห้านะครับ